ในวันที่ 1 พฤษภาคมค.ศ. 2019 ประเทศญี่ปุ่นได้เข้าสู่การเปลี่ยนผ่านของยุค จากปีรัชศกเฮเซ ได้เข้าสู่ปีรัชศกเรวะอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ของประเทศญี่ปุ่นอย่างแท้จริง พร้อมในการมาถึงของมาสไรเดอร์คนแรกแห่งยุคเรวะ นั่นก็คือมาสไรเดอร์ซีโร่วันที่ได้ประกาศไว้ในงานเปิดตัวซีรีส์นี้ว่า จะมีมาสไรเดอร์ผู้หญิงเป็นตัวละครหลักประจำซีรีส์นี้ด้วย
Rushing Cheetah いいね。
ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเลยแหละครับ เพราะถ้าลองย้อนกลับไปในช่วงยุคเฮเซ เหล่ามาสไรเดอร์ที่เป็นผู้หญิงนั้น เราแทบจะไม่ได้เห็นพวกเธอ มีบทบาทอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย ถ้าหากไม่นับภาค The Movie หรือว่าในตอนพิเศษ แล้วก็ไม่นับสุคุยุมิที่อยู่ๆได้แปลงร่างในตอนหลังด้วยนะ นี่จะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเหล่ามาสไรเดอร์ผู้หญิงในยุคเรวะนี้ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะในปัจจุบันนั้นมาสไรเดอร์ผู้หญิงในยุคเรวะก็มีมากถึง 16 คนกันเลยทีเดียว ทั้งๆที่เพิ่งสร้างได้แค่ 4 ซีรีส์เท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับพวกเธอเหล่านั้นกันครับ ซึ่งผมจะรวบรวมแค่ตัวละครที่ปรากฏตัวในซีรีส์หลักก่อนนะครับ พวกที่โผล่มาในภาค The Movie หรือว่าในตอนพิเศษอย่างอิสึหรือว่าเคนซัน ผมอาจจะเก็บไว้เล่าใน part หน้านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ กับรวมมาสไรเดอร์สาวๆแห่งยุคเรวะ ที่คุณอาจจะต้องหลงรัก พร้อมโดนตกกันแล้วหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ let's go มากันที่มาสไรเดอร์สาวคนแรกแห่งยุคเรวะกันครับ กับมาสไรเดอร์วาลคิรีจากมาสไรเดอร์ซีโร่วันผู้แปลงร่างคือยายบะยูอะ เจ้าหน้าที่เทคนิคของหน่วยเอมส์ผู้อยู่เบื้องหลังอุปกรณ์แปลงร่างอย่างเอมส์ช็อตไลเซอร์อุปกรณ์แปลงร่างของมาสไรเดอร์วอลแคนและวาลคิรีนอกจากนั้นเธอยังเป็นเลขาแบบลับๆให้กับอามาสึไกแห่งบริษัทไซอาร์เอ็นเตอร์ไพรส์โดยเธอจะทำหน้าที่เป็น spy คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของบริษัท Hidden Intelligence และประธานหน้าใหม่ไฟแรงอย่าง Hidden Aruto ซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งของพวกเธอเอง โดยบทบาทของเธอในเรื่องเนี่ย เธอจะออกแนวเป็นคนเทาๆมากกว่าครับ ไม่ได้ดีจ๋าๆแบบพวกอารุโตะหรือว่าฟูวะ เป็นตัวละครที่สะท้อนถึงพนักงานบริษัทที่ถูกเจ้านายกดขี่ออกมาได้ดีมากๆเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยมักจะถูกอามาสึไกเจ้านายของเธอ สั่งให้ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ จนทนไม่ไหว และได้ทำในสิ่งที่พวกเราคนดูเนี่ยคาดไม่ถึง ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมตัวละครของเธอจึงได้เป็นที่นิยมของเราคนดูได้มากขนาดนี้ ทั้ง character ที่น่าสนใจ ดูมีมิติจับต้องได้ ดีไซน์ร่างไรเดอร์ก็สวย อีกทั้งตัวนักแสดงอย่างคุณอิเงตะฮิโรเอะก็แสดงออกมาได้อย่างมีเสน่ห์แบบไม่น่าเชื่อ จนตกแฟนๆไรเดอร์กันได้เป็นแถบๆ ซึ่งหลังจากที่จบซีรีส์มาสไรเดอร์ไป เธอก็ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆในญี่ปุ่น มีงานแสดงและงานพิธีกรตลอดแบบไม่ขาดสาย เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงตามท่านประธานอารุโตะไปอีกหนึ่งคน
ฉันมาเพื่อชำระบาปพวกคุณ
ต่อมานะครับกับมาสไรเดอร์ซาเบล่าจากมาสไรเดอร์เซเบอร์ผู้แปลงร่างคือชินไดเลกะนักดาบแห่ง Sword of Logos สาขา Southern Base โดยต้นตระกูลของเธอนะครับได้รับใช้มาสเตอร์โลกอสมาเป็นเวลานานด้วยความซื่อสัตย์จนมาถึงรุ่นของเธอ เธอได้รับคำสั่งให้ไปทาบทามคามิยามะโทมะหรือมาสเตอร์เซเบอร์ให้มาเป็นนักดาบของ Southern Base แต่ว่าโทมะก็ปฏิเสธไปเธอจึงได้ยุยงเหล่านักดาบที่เหลือเนี่ยว่าโทมะเป็นคนทรยศต่อองค์กรจึงเกิดเป็นศึกระหว่างเซเบอร์กับมาสเตอร์ทั้ง 5 เรียกได้ว่าทีมแตกอย่างแท้จริงแซ่บสุดๆเลย หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้เปิดตัวในฐานะนักดาบแห่งสายหมอกโนโรชิหรือก็คือมาสเตอร์ซาเบล่านั่นเองเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะย้อนดูฉากแปลงร่างของเธอหลายรอบกันอยู่นะครับ <laughs> นอกจากบทบาทที่ดูร้ายเหมือนละครหลังข่าวของเธอแล้วคาแรคเตอร์ของเธอก็น่าสนใจและน่ารักกว่าที่คิดมากๆเธอมักจะทำตัวเหมือนเด็กตลอดเวลาเมื่ออยู่กับพี่ชายของเธออย่างชินไดเรียวกะโดยความที่เป็นคนติดพี่มากๆเธอจึงมักจะแสดงอาการหงุดหงิดเวลามีคนมายุ่งกับพี่ชายของเธอ นี่มันบาคอนชัดๆด้วยคาแรคเตอร์ที่ดูเปิ่นๆเดอๆของเธอทำให้คนที่เคยเกลียดเธอในช่วงแรกเนี่ยกลับกลายเป็นหลงรักแบบไม่รู้ตัวซึ่งก็รวมถึงผมอีกนั่นแหละ <laughs> ชินไดเลกะนำแสดงโดยคุณแองเจล่าเมย์นางแบบกาเวียลูกครึ่งฟิลิปปินส์เรียกได้ว่าใครที่ได้เห็นเธอเนี่ยก็คงหลงเสน่ห์เธอได้อย่างไม่ยากเย็นนักแปะรูปเพื่อป้ายยา ยังคงอยู่กับซีรีส์ มาสไรเดอร์เซเบอร์ กันอีกเช่นเคยนะครับกับ มาสไรเดอร์ คาลิเบอร์ ที่แปลงร่างโดยโซเฟีย เธอเป็นหนึ่งในผู้นำของ Sword of Logos สาขา Northern Base ผู้มีเป้าหมายในการสร้างสมดุลของโลกมนุษย์และ Wonder World เนื่องจากโซเฟียเนี่ยเป็นมนุษย์เทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากข้อมูลพื้นฐานของลูน่าเพื่อเชื่อมต่อพลังจาก Wonder World และโลกมนุษย์ เป็นหนึ่งในตัวละครที่บทบาทค่อนข้างจางมากๆในช่วงแรก เพราะถูก Sword of Logos สาขา Southern Base จับตัวไปทำให้บทบาทของเธอนั้นหายไปยาวๆเลย จนกระทั่งในช่วงท้ายๆของเรื่อง สตอริอุสได้ทำการทำลาย Wonder World ลงได้สำเร็จ ส่งผลให้ร่างกายของโซเฟียนั้นค่อยๆเสื่อมสลายลง ยูริหรือมาสไรเดอร์ไซโคจึงได้มอบดาบคุรายามิให้กับเธอ และได้ใช้แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์คาลิเบอร์เพื่อเข้าต่อสู้ในศึกสุดท้ายกับเหล่านักดาบแห่งโลกอสกลายเป็นอีกหนึ่งมาสไรเดอร์หญิงไปโดยปริยาย ถึงแม้บทบาทของเธอเนี่ยจะไม่เยอะมาก แต่สุดท้ายเธอก็ได้มีซีนแปลงร่างเท่ๆ และเป็นที่จดจำในฐานะมาสไรเดอร์คาลิเบอร์คนที่ 4 โซเฟียนำแสดงโดยคุณลินะชิเนง เธอเป็นทั้งนักร้องและนักแสดงที่มีผลงานเพลงเพราะๆมากมาย อีกทั้งเธอยังร้องเพลงประกอบซีรีส์ มาสไรเดอร์เซเบอร์ด้วยอย่าง The Story Never End คนต่อมานะครับกับมาสไรเดอร์น้องสาวสุดน่ารักอย่างมาสไรเดอร์แจนจากมาสไรเดอร์รีไวซ์ผู้แปลงร่างคืออิการาชิซากุระน้องเล็กแห่งครอบครัวอิการาชิผู้ชื่นชอบในศิลปะการต่อสู้อย่างคาราเต้ซึ่งเธอเองก็มีปีศาจประจำตัวเหมือนกับพี่ๆคนอื่นๆในเรื่องด้วยนั่นก็คือเจ้าเลิฟคอปเป็นปีศาจงูที่แฟนผมเนี่ยบอกว่าเหมือนไอ้เจ้าก็จิไอ้ที่มันเป็นไดโนเสาร์ของปตท.อ่ะ <laughs> เพื่อนๆว่าเหมือนไหม โดยเจ้าเลิฟคอปนะครับเป็นปีศาจที่เกิดมาจากความอ่อนแอของซากุระในเหตุการณ์ที่ซากุระเนี่ยได้เข้าไปต่อสู้กับอากิเรล่าแต่สุดท้ายก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายและได้ถูกพี่ชายของเธออย่างไดจีเนี่ยทุ่มถุยใส่
ฝีมือคาราเต้มันช่วยอะไรไม่ได้ ซากุระที่ไม่มีพลัง รออยู่ที่บ้าน
จนเธอเนี่ยสำนึกผิดและได้เผยด้านที่อ่อนแอออกมาจนให้กำเนิดเป็นเจ้าปีศาจอย่างเลิฟคอปอีกทั้งยังได้รับเข็มขัดลิเบล่าไดเวอร์จากฝั่ง The Weekend เพื่อใช้แปลงร่างเป็นมาสเตอร์แจนและได้เข้าต่อสู้กับเหล่าเดดแมนเคียงข้างพี่ๆของเธอ คาแรคเตอร์ของซากุระในช่วงแรกๆบอกตามตรงว่าน่ารำคาญมากๆเพราะตัวละครมีความเป็นเด็กสูงก็สมแล้วละที่เป็นน้องเล็กสุดนะ แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆในเรื่องมาเนี่ยซากุระก็ค่อยๆเติบโตขึ้นจนมีจุดยืนเป็นของตัวเองที่แน่ชัดไม่เหมือนใครบางคนนะ อิการาชิซากุระนำแสดงโดยคุณอายากะอิโมโตะนักแสดงสาวดาวรุ่งผู้ที่กำลังเติบโตในวงการจนมีทั้งงานแสดงและงานถ่ายแบบยังไม่ขาดสายส่วนตัวเนี่ยผมชอบน้องคนนี้มากๆเลยในเรื่องน้องมีเสน่ห์มากๆทำเอาผมรำคาญไม่ลงเลยครับ ถ้าหากว่าพูดถึงซากุระแล้วไม่พูดถึงคู่หูของเธอก็คงไม่ได้กับมาสไรเดอร์อากิเรล่าจากมาสไรเดอร์รีไวซ์ผู้แปลงร่างคือนัตสึกิฮานะแห่งกลุ่ม The Weekend อดีตผู้บริหารของกลุ่ม Deadman หลังจากที่กลุ่ม Deadman ของเธอได้ถูกยุบไปเธอก็ได้มาต่อสู้ตัดสินกับซากุระหรือมาสไรเดอร์แจนเพื่อหวังที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยความรู้สึกผิดจากสิ่งที่เคยทำมาในอดีตแต่สุดท้ายเธอก็ได้ซากุระช่วยพูดเตือนสติพร้อมทั้งแยกปีศาจออกจากร่างของเธอทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์ได้ตามปกติ หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าร่วมกับองค์กร The Weekend ในฐานะคู่หูของซากุระและได้ใช้ Weekend Driver ในการแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์อากิเรล่าเพื่อเข้าต่อสู้กับพวกของกิฟต์ร่วมกับเพื่อนรักของเธออย่างซากุระนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นมาสไรเดอร์ที่โผล่มาในช่วงท้ายของเรื่องแต่เธอกลับได้รับความนิยมที่สูงมากๆจนมีภาคแยกเป็นของตัวเองอย่าง Kamen Rider Jan and Kamen Rider Agilera Witch Girl Remix ตอนพิเศษรวมพลังมาสไรเดอร์หญิงที่มีซากุระและฮานะเป็นตัวเอกของเรื่อง อีกทั้งสินค้าของเธอเนี่ยก็ขายดีมากๆไม่ว่าจะเป็น DX หรือ SHF ที่ราคาตอนนี้ไปไกลมากๆแล้ว ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเบื้องหลังความสำเร็จของมาสไรเดอร์อากิเรล่านั้นมาจากตัวนักแสดงอย่างคุณคาบาชิมะฮิคาริหรือชื่อเดิมที่เราคุ้นเคยคืออาซากุระยุยนักแสดงนักพากย์และนางแบบสาวเจ้าของรางวัลกาเวียเจแปนอวอร์ดในปี 2021 ผู้ซึ่งตกหัวใจแฟนๆไรเดอร์ได้แบบเต็มๆตั้งแต่แรกเห็น ต่อมานะครับกับมาสไรเดอร์เรื่องล่าสุดอย่างมาสไรเดอร์กีสกับมาสไรเดอร์นาโกะแปลงร่างโดยคุรมะเนองหรือเนออนจังนั่นเองสาวน้อยอินฟลูเอนเซอร์วัย 18 ปีทายาทมหาเศรษฐีจากตระกูลคุรมะผู้คนพ่อเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของดีไซน์กลางปีตัวเนออนจังนั้นมีทั้งชื่อเสียงและเงินทองมากมายแต่เธอกลับต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบสามัญชนคนธรรมดาเธอจึงพยายามหนีออกจากบ้านของเธออยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเธอได้เข้าไปพัวพันกับดีไซน์กลางปีและได้เข้าเป็นหนึ่งในผู้เล่นของเกม โดยเธอได้เขียนในคำขอเอาไว้ว่า ขอให้เธอได้พบเจอกับรักแท้ เพราะตลอดชีวิตของเธอนั้นไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่ารักจริงๆเลย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตัดสินใจเข้าร่วมกับดีไซน์กลางปี เพื่อตามหารักแท้ของเธอนั่นเอง ฟังดูเป็นตัวละครแนวลูกคุณหนูปกติธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แต่เธอยังมีอีกหนึ่งความลับอันน่าสะพรึงที่ซ่อนเอาไว้อยู่ ซึ่งผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเข้าไปติดตามกันเอง เนออนจังนะครับถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการพัฒนาการในเรื่องของบทบาทค่อนข้างสูง จากลูกคุณหนูลุคสดใส กลายเป็นตัวละครที่มีความลับสุดมืดมิดซ่อนเอาไว้อยู่ เนออนจังนะครับนำแสดงโดยคุณโฮชิโนะยูนะอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามมากถึง 600,000 คน อีกทั้งตอนนี้เธอยังได้ออกซิงเกิลเดี่ยวของเธอที่ตอนนี้มียอดวิวปาไปแล้วกว่า 400,000 วิว เก่งทั้งในจอและนอกจอจริงๆเลย ต่อมานะครับกับ Master Letter ผู้แปลงร่างคือยากินุมะยูกิเอะหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันของดีไซน์กลางปี ผู้ที่มีเป้าหมายในการลดน้ำหนักเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้แต่งงาน ฮะ อยากผอมทำไมไม่ดูเบเบ้ <laughs> จะเอาชีวิตมาเสี่ยงเพื่อ ทุกคนคงพอเดาได้นะครับว่าตัวละครที่มีตันกะแบบนี้เนี่ยจะมีชะตากรรมยังไง ข้อมูลของเธอนะครับก็คือน้อยมาก คือผมไม่รู้จะเล่าอะไรต่อเลยนะครับ ก็ขอข้ามมาที่นักแสดงกันเลย ยากินุมะนะครับนำแสดงโดยคุณโอตะมิจิ และข้อมูลของเธอก็น้อยมากเช่นกัน ผมขออนุญาตข้ามไปที่คนต่อไปเลยดีกว่า
家族は私の手で守る。
คนต่อมานะครับขวัญใจใครหลายๆคนกับมาสเตอร์โลโปผู้แปลงร่างคือกานะฮะซาเอะเธอเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันของดีไซน์กลางปีที่ถูกนำกลับมาแข่งใหม่พร้อมกับไดจิหรือมาสเตอร์นาจิสปาโล เธอเป็นนักกีฬามืออาชีพผู้ที่มีทักษะในการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม ซึ่งความปรารถนาของเธอในการเข้าแข่งขันดีไซน์กลางปีก็คือ ต้องการมีร่างกายที่แข็งแรงและไม่เสื่อมถอยตามวัย เนื่องจากในอดีตนะครับพ่อและแม่ของเธอได้เสียชีวิตเหลือเพียงแต่เธอและน้องสาว เธอจึงต้องหันมาเป็นนักกีฬาเพื่อหาเงินมาจุนเจือน้องสาวทั้งสองคน เพื่อที่จะได้ดูแลน้องสาวของเธอไปตลอด เรียกได้ว่าเป็นพี่สาวที่ดีมากจริงๆ นอกจากบทบาทที่เท่และกินใจมากๆขนาดนี้ ตัวนักแสดงอย่างคุณโอนุกิรินะก็แสดงออกมาได้อย่างมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อ ลุคดูเป็นพี่สาวจริงๆ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็โดนพี่สาวคนนี้ตกเอาซะแล้ว คุรินะนอกจากจะเป็นนักแสดงและนางแบบแล้ว ในอดีตเคยเป็นนักบาสเกตบอลด้วย เหมาะกับบทคุณซาเอะสุดๆ คนต่อมานะครับกับวายร้ายสาวขวัญใจคนดูอีกหนึ่งคนกับมาสเตอร์เบโลบะจากมาสเตอร์กีสผู้แปลงร่างก็คือเบโลบะนั่นเอง สาวน้อยสุดน่ารักสปอนเซอร์หลักของฝั่งจามาโตะผู้ที่ชื่นชอบในความบันเทิง โดยการมอบความสิ้นหวังให้กับผู้คน เห็นหน้าตาเป็นเด็กแบบนี้ที่จริงแล้วเธอมีอายุมากถึง 350 ปี ด้วยความที่เป็นคนจากอนาคต เธอจึงสามารถใช้เลเซอร์เลสไลเซอร์ในการสร้างร่างอวตารนี้ขึ้นมาทำให้เธอมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นสาวแบบนี้อยู่ตลอด นอกจากเรื่องอายุที่น่าตกใจของเธอแล้ว เธอยังมีร่างแปลงขนาดมหึมาซ่อนเอาไว้อยู่อย่างมาสเตอร์เบโลบะที่ใครได้เห็นครั้งแรกเนี่ยก็คงมีเหวอไปตามๆกัน นอกจากนั้นแล้วเธอยังสามารถใช้ Vision Driver ในการแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์แกรทูเพื่อเข้าต่อสู้กับมาสไรเดอร์กีสได้อีกด้วย เรียกได้ว่าแสบสุดๆเลย เบโลบะนำแสดงโดยคุณนามิกิอายากะ นักแสดงเด็กวัย 16 ปี ที่บทบาทการแสดงของเธอนั้นไม่เด็กเลย โดยเธอเนี่ยสามารถเล่นเป็นเบโลบะได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางที่ยียวนกวนประสาท การชักสีหน้าต่างๆ ก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมและน่ารักสุดๆ คนต่อมานะครับ waifu ของใครหลายคนนึกภาพตามนะครับสาวชุด maid เสียงน่ารัก คอยตามติดเราตลอด นั่นก็คือจามาโตะไรเดอร์นั่นเองครับ แปลงร่างโดยพาวจามาโตะเป็นศัตรูในด่านเขาวงกตที่จะคอยไล่ล่าเหล่าผู้เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเหล่าผู้เล่นจะตายทั้งหมด พวกมันค่อนข้างฉลาดครับ มีแบบแผนในการโจมตีทำให้ไรเดอร์หลายๆคนนั้นเสียท่าให้กับพวกมันมาแล้ว เป็นไงล่ะครับทุกคนเนี่ยแหละครับ waifu ของผมโดนตกกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> น่ารักจริงๆ และมาสไรเดอร์คนล่าสุดที่เพิ่งเดบิวต์ไปกับมาสไรเดอร์ฮาคุบิที่แปลงร่างโดยซากุไรซาระ พี่สาวของมาสไรเดอร์ไทคูนที่บทบาทการเป็นไรเดอร์ของเธอในตอนนี้ก็คือน้อยมากๆ เพราะว่าเพิ่งเดบิวต์ออกมาได้แค่ตอนเดียวเท่านั้น ซึ่งโผล่มาครั้งแรกเนี่ยก็โดนเจ้าบักฮัมไทจีเนี่ยซ้อมระบายอารมณ์ซะสะใจเลยนะฮะ <laughs> ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าบทบาทของเธอเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อย่าลืมเอาใจช่วยเธอด้วยนะครับกับมาสไรเดอร์ฮาคุบิ